โย่สวัสดีครับ ผมนัชฉะ อีกไม่กี่วันตู้ rerun Zhongli กับ Childe ก็จะเข้าแล้ว หลายๆคนอาจจะยังลังเลอยู่นะครับ วิดีโอนี้ผมเลยจะมาให้ข้อมูลเพื่อเอาไว้ประกอบการตัดสินใจ คอนเทนต์นี้ผมจะพูดเจาะไปที่กลุ่มผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นกลางเกมเป็นหลักนะครับ เพราะผมคิดว่าผู้เล่นเก่าๆเนี่ยน่าจะกด 2 ตัวนี้มาอยู่ใน ID นานแล้ว เพราะมันก็ rerun ค่อนข้างบ่อยสำหรับ Zhongli กับ Childe อีกอย่างนะครับคอนเทนต์นี้ทำมาเพื่อผู้เล่นที่ดูเรื่องความคุ้มค่าประสิทธิภาพประกอบการตัดสินใจ แต่ถ้าคุณมีตัวอวยอยู่แล้วข้อมูลเหล่านี้มันก็จะจำเป็นน้อยลง ขอเริ่มจาก Zhongli ก่อนนะครับ Zhongli เป็นตัวละครสายโล่ที่ดีที่สุดในเกม ผมกล้าใช้คำนี้เลยนะครับ และผมคิดว่าในอนาคตก็คงจะไม่น่ามีตัวละครตัวไหนที่มาทำหน้าที่นี้ไปได้ดีกว่าเขาอีกแล้ว ด้วย character ของเขาที่อยู่ในตำแหน่ง Archon การจะสร้างตัวละครใหม่สักตัวมาทำให้มูลค่า Archon มันลดน้อยลงเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่สำหรับเกนชิน การมี Zhongli อยู่ใน ID มันจะทำให้คุณสามารถเปิดโหมดลิงขั้นสูงสุดได้ เรียกว่าชีวิตเนี้ยคุณไม่ต้องหลบอะไรอีกแล้ว เปิดโล่แล้วก็เอาหน้าไถมอนไปได้เลยสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นกลางเกมที่ยังไม่ได้มี damage มากมายอะไรเนี่ย Zhongli ถือว่าเป็น choice ที่ดีมากๆ เพราะผมมองว่าปัญหาของผู้เล่นใหม่คือพวกบอสรายสัปดาห์ที่มันตีแรงมากๆ มันอาจจะตีคุณตายยกตี้ได้ง่าย ๆเลย แต่ถ้าคุณมี Zhongli เนี่ยมันแทบจะการันตีให้คุณไม่ตายได้เลยนะครับ เรียกว่าคุณจะเล่นคอนเทนต์พวกนี้ได้สบายมากยิ่งขึ้น และคำถามที่ผมเจอบ่อยจากคลิปอื่นๆ เกี่ยวกับ Zhongli คือมี Kokomi แล้วควรเปิด Zhongli ดีไหม ผมขออธิบายก่อนนะครับ ตัว heal กับตัวโล่เนี่ยหลักการทำงานมันมีจุดที่ทับกันอยู่ คือช่วยชีวิตไม่ให้ตาย แต่สิ่งที่ตัว heal ทำไม่ได้ แต่ตัวโล่ทำได้ มันคือการกันกระเด็น ตัวละคร carry ในเกมบางตัวมันต้องการโล่เพื่อที่จะสามารถยืนทำ damage ในสนามได้นานๆ ยกตัวอย่างเช่นเซียว ไซโน โยอิมิยะ หรือตัวใหม่อย่างลินนีดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่ามีตัว heal ดีๆ แล้วควรจะเปิด Zhongli ดีไหม ผมจะให้คำตอบว่าถ้าคุณเป็นคนที่กำลังทำทีมที่มี carry ต้องยืนในสนามนานๆ มีปัญหาเรื่องโดนมอนทุบกระเด็นอยู่บ่อยๆ ต่อให้ใน ID คุณมี Kokomi แล้ว ผมก็จะแนะนำให้เปิด Zhongli มาเพิ่มครับ เพราะนอกจากความสบายของ carry ที่เพิ่มมากขึ้น มันยังช่วย boost damage ให้ตัวละคร carry เหล่านั้นได้อีก มาต่อที่ตัวละคร Childe นะครับ Childe เป็นตัวละคร carry ธาตุน้ำที่เก่งมากๆ ส่วนตัวผมให้ว่าเก่งที่สุดณตอนนี้แล้ว แต่ตัวละครนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ฝีมือในการเล่นที่สูงมากๆ มันไม่เหมือนตัวละคร carry ตัวอื่น ต่อให้ผู้เล่นที่มีฝีมือต่างกัน แต่ damage โดยรวมที่ทำออกมาได้ มันก็จะไม่ได้ห่างกันมาก อาจจะ 10-20% 20% แต่สำหรับตัว Childe เนี่ย damage ของคนที่เล่นเป็นกับเล่นไม่เป็นเนี่ยมันห่างกันได้มากเกิน 1 เท่าตัวนะครับ เพราะอย่างนั้นตัวละครนี้จึงเหมาะกับผู้เล่นที่มีใจรักในการต่อสู้ ถ้าเป็นประเภทลิงเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้กดมาสักเท่าไหร่ยกเว้นถ้าคุณอวยนะ เพราะมันต้องเรียนรู้และฝึกฝนมากพอสมควรกับตัวละครตัวนี้ แต่ถ้าคุณสามารถฝึกฝนจนชำนาญ Childe จะเป็นตัวละครที่ยกระดับ ID และฝีมือการเล่นคุณได้เยอะมากครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าตัดเรื่องความยากในการเล่นออกไป Childe เป็นตัวละครหนึ่งที่ดีมากๆ ทั้ง character ศักยภาพแล้วก็ gameplay โคตรมัน สรุปในมุมมองของผมนะ Zhongli จะเป็นมิตรกับผู้เล่นส่วนใหญ่มากกว่า แต่ถ้าใครเป็นคนที่บ้า combat อยากได้ตัวละคร carry ธาตุน้ำเก่งๆสักตัว Childe ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับ โดยรวมคือดีทั้ง 2 ตัว และมันก็คนละหน้าที่อย่างชัดเจน ผมว่าค่อนข้างเลือกง่ายนะครับสำหรับตู้รอบนี้ อยากได้ความสะดวกสบายก็เปิด Zhongli อยากได้ตัวต่อสู้ดีๆ ก็เปิด Childe แต่ถ้ามีตัวอวยก็เปิดตัวอวย และถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินก็เปิดไป 2 ตัวเลยครับ สุดท้ายแล้วการได้เล่นตัวละครที่เราชอบ ยังไงมันก็มีความสุขมากกว่าเสมอ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ผู้เล่นเก่าคนไหนมีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเกี่ยวกับ 2 ตัวนี้ ถ้าสะดวกเม้นไว้เป็นวิทยาทานได้ ผมก็ขอขอบคุณมากๆครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้สนับสนุนผมได้ด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป วันนี้ผมนัชฉะลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ